เท่ได้ผมแก๊ส0K นะครับในคลิปนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนวิธีการหา Aurorite และก็ Aetherite รวมถึงบอก Enchant ทั้งหมดในเกม prospecting กันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส0K แล้วเราไปดูกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UG Phone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก 1 เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UG Phone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก 1 เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนเข้าเนื้อหาคลิปก็ฝากร้านชานมหวานเย็นไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบต่างๆในบอกไม่ว่าจะเป็น All Star นะครับผม Anime Shadow หรืออื่นๆที่สามารถกด game pass ได้ในทางร้านก็รับกดกันหมดเลยรวมถึงเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีบริการรับฟาร์มผ่านเว็บไซต์นะครับผมเกมยอดนิยมใน Roblox รวมถึงมีจำหน่ายสัตว์เลี้ยงเกม Grow a Garden ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันได้ที่เว็บไซต์เลยนะครับโอเคเรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้หลักๆก็จะมี2เรื่องก็คือการหาแร่สำหรับการ enchant แล้วก็มาพูดถึง enchant แต่แบบว่ามันมีอะไรบ้างนะครับพูดถึงแร่ใช้ในการ enchant กันก่อนนะครับผมในเกมนี้นะครับผมจะสามารถใช้แร่ได้ 2 อย่างในการ enchant กระทะหรือว่า enchant pan ของเรานะครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือ Aurorite นะครับซึ่ง Aurorite นะครับผมจะเป็นแร่ระดับ Epic นะครับผมที่สามารถหาได้จาก 4 ที่หลักๆนะครับผมนั่นก็คือที่แรกก็จะเป็น Rumble Creek Sand ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นระดับ Epic ตรงนี้นะครับต่อมาก็คือ Rumble Creek Deposit นะครับผมก็จะหาได้เช่นกันนะครับแล้วก็ที่ต่อมาจะเป็น Fortune River นะครับผมก็จะหา Aurorite ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็น Fortune River Delta นั่นเองนะครับผมสี่ที่นี้สำหรับ Aurorite นะครับผมซึ่งเป็นแบบ Epic ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไรมากถ้าแบบว่าเราเนี่ยมีค่า luck ประมาณสัก100บวกก็น่าจะหาได้ง่ายแล้วนะครับซึ่งในตัวของ Sunset เนี่ยไม่มีนะครับผมแล้วก็ในถ้ำทั้ง2ที่เนี่ยไม่มี drop สำหรับ Aurorite นั่นเองนะครับผมก็ต้องมาหาในสีที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็อีกแร่หนึ่งนะครับผมที่เราสามารถจะเอามา enchant ได้นั่นก็คือ Aetherite นะครับ Aetherite เนี่ยข้อดีของมันนะครับผมก็คือสามารถหาได้จากทุกๆที่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Rumble Creek Sand Rumble Creek Deposit นะครับผม Fortune River Sunset Beach Fortune River Delta หรือไม่จะเป็น Crystal Cavern River หรือมันจะเป็นแบบว่าAzurite Oasis เนี่ยสามารถหาไอตัวแร่ Aetherite เนี่ยได้หมดเลยนะครับผมแต่ข้อเสียมันเนี่ยก็คือมันโอกาสออกยากกว่า Aurorite ค่อนข้างมากนะครับผมแต่ข้อดีมันเนี่ยสามารถหาได้ทุกที่แล้วก็เวลาเราไปนำไป enchant เนี่ยมีโอกาสจะได้เปอร์เซ็นต์ดีๆหรือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยมากกว่า Aurorite นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่ามันดีกว่าแต่มันหายากกว่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Aetherite นั่นเองนะครับแล้วก็มีน้องหลายคนถามมาว่า quest ของenchant ทำยังไงนะครับแล้วก็แค่เอา Aurorite หรือไม่ก็ Aetherite เนี่ยมาทำการ enchant กระทะเราตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้จะอยู่ตรงใกล้ๆเมืองกลางนะครับผมก็คือจะเป็นแบบว่ามีโลโก้แบบ shiny อยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถมาเดินมาตรงแท่นแล้วก็ถือแร่ที่ต้องการ enchant นะครับผมเช่น Aurorite หรือว่า Aetherite ขึ้นมา 1 อันนะครับนี่แล้วก็ไปคุยกับมันนะครับผมกด E คุยนะครับหรือว่าคลิกคุยแล้วมันก็ถามว่าต้องการที่จะ enchant แผนของเราไหมก็กดอันแรกไปนะครับผมแล้วมันก็จะยืนยันอีกรอบนึงให้เรากด yes นะครับมันจะเป็นการ enchant item นะครับปึ๊บ อันนี้ผม enchant ได้ going นะครับซึ่งแต่ละ enchant เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาอธิบายแต่ละอย่างเลยนั่นเองนะครับโอเคมาถึงเรื่อง enchant นะครับผมซึ่ง enchant เนี่ยมันจะมีตั้งแต่แบบว่าออกง่ายไปเป็นออกยากนะซึ่งผมจะเรียงตั้งแต่ออกง่ายไปออกยากเลยนะครับอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ enchant strong นะครับ enchant strong เนี่ยเพิ่มแบบว่าช่องเก็บทรายนะครับผมเพิ่มขึ้น 20 หน่วยนะครับผมโอกาสออกเนี่ย 20%นะครับต่อมานะครับผมเป็น Swift นะครับ Swift เนี่ยทำการแบบว่าร่อนทรายเร็วขึ้นนะครับผม 10%โอกาสออก 20%นั่นเองนะครับต่อมาเป็น Forceful นะครับผม Forceful เนี่ย เขย่าทรายแรงขึ้น 2 หน่วยนะครับผมโอกาสออกก็ 20%เช่นกันนะครับ ต่อมาก็คือ Lucky นะครับ Lucky เนี่ยเพิ่ม luck 5นะครับผมตรงตัวเลยโอกาสออก 10%นั่นเองนะครับต่อมาเป็น Gigantic นะครับผมก็คือเพิ่มช่องเก็บทรายเนี่ย 40 หน่วยโอกาสออก 5%นะครับต่อมานะครับผมเป็น Going ก็คือแบบว่าเขย่าทรายเร็วขึ้น 25%นะครับโอกาสออก 5%นั่นเองนะครับผมต่อมาเป็น Destructive นะครับผมก็คือเพิ่มความแรงในการเขย่าทรายเนี่ย 5 หน่วยนะครับผมโอกาสออก 5%นะครับอันนี้ผมแนะนำดีนะครับผมดีมากๆเพราะว่าเวลาร่อนทรายมันเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็น Booting นะครับผมก็คือเพิ่มไซส์ 10%นะครับผม size boost 10%นะโอกาสออก 5%ต่อมาเป็น Greedy นะครับผมก็คือราคาขายเพิ่มขึ้น 20%โอกาสออก 5%นั่นเองนะครับต่อมาเป็น Unstable นะครับผมก็คือจะเพิ่ม Modify Boost เนี่ย 25%นะครับ Modify ก็คือ Op ที่มันติดอยู่กับแร่เพื่อเพิ่มราคาขายให้เองนะครับผมโอกาสออกอยู่ที่ 2%นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นของดีทั้ง 3 อย่างนั่นก็คืออย่างแรกนะครับผม Titanic นะครับ Titanic เนี่ยจะเพิ่ม size boost หรือขนาดของแร่เนี่ยเพิ่มขึ้น 20%นะครับผมแล้วก็เพิ่มขนาดของการเก็บเนี่ยเพิ่มอีก 30 หน่วยนะครับผมโอกาสออก 1%นะครับซึ่งไอ้ size boost เนี่ยเวลาเราเอาไปแบบว่า craft ของ craft item เนี่ยมันทำให้คุณภาพหรือว่าคุณภาพเนี่ยมีโอกาสสูงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็รองสุดท้ายนะครับผมจะเป็น Midas นะครับผมเพิ่มราคาขายเนี่ย 50%นะครับผมโอกาสออก 1%แล้วก็สุดท้ายที่ผมว่าดีสุดในเกมเลยนั่นก็คือ Blaze นะครับผมก็คือเพิ่มจำนวนการเก็บทรายเนี่ย25 หน่วยแล้วก็เพิ่มค่า luck เนี่ย10 หน่วยตรงๆเลยนั่นเองนะครับผมโอกาสออก 1%นั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยไอ enchant เนี่ยที่แนะนำจริงๆก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับผมนั่นก็คือ Destructive นะครับผมก็คือเขย่าแรงขึ้นนะครับผม 5 หน่วยแล้วก็จะเป็น Titanic นะครับผม size boost เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Blaze นะครับผมเพิ่มค่า luck 10 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส0K ด้วยรู้สึกว่าในเซิร์ฟเมื่อกี้มีคนกด Meteor Shower ไปเดี๋ยวผมน่าจะแบบว่าไปฟาร์มต่อก่อนนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะหาเพื่อนเล่นเนี่ยก็เข้า Discord แก๊ส0K ไปได้นะครับผมงั้นผมขอตัวไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มานี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ